ของชำร่วยงานฌาปนกิจของจำเป็นที่ต้องมีในงานศพนะครับผมร่มตอนเดียวขนาด 19 นิ้วยี่ห้อธนาค้าร่มรวย ด้านในมี UV กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี โครงก้านเครื่องกันสนิมนะครับเปิดแบบออโต้นะครับขายส่งยกกล่อง 1 กล่องมี 100 คัน ขายส่งมีคันละ 45 บาท รุ่นนี้นะครับเหมาะมากเลยครับที่จะเป็นของชำร่วยงานฌาปนกิจ ของชำร่วยงานศพได้เป็นอย่างดี สามารถใช้ได้จริงและใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเหมาะมือมากนะครับและเหมาะที่จะเป็นของชำร่วยงานฌาปนกิจได้เป็นอย่างดีนะครับ บริษัทธนาค้าร่มรวยเปิดร้านขายร่มส่งมามากกว่า 10 ปีนะครับ มีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันที ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อแจกเป็นของชำร่วยนะฮะ50,000 คัน 80,000 คันก็มีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีช่องทางการติดต่อของเรานะครับ 0891246230 และ 0824477555 ไลน์แอดของเรา @T0824477555 บริษัทธนาค้าร่มรวยอาณาจักรขายร่มส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย